สวัสดีค่ะ สำหรับการช่วยเหลือทำคลอดตามกลไกการคลอดปกติ ผู้ทำคลอดควรมีความเข้าใจในเรื่องของลำดับขั้นตอนการคลอดของทารก ก่อนให้การพยาบาล ผู้ทำคลอดต้องทราบว่าศีรษะทารกหรือส่วนนำจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงตามลำดับกลไกการคลอด โดยเริ่มตั้งแต่การ Engagement หรือการเคลื่อนที่ของส่วนนำเข้าสู่ช่องเข้าเชิงกราน ในระยะที่ 1 ของการคลอด แรงจากการหดรัดตัวของมดลูก และหนทางคลอดในส่วนต่างๆ ที่มีขนาดแตกต่างกัน จะส่งผลให้ทารกเกิดการก้มของศีรษะ และการเคลื่อนต่ำของส่วนนำลงมาเรื่อยๆ เมื่อถึงช่องออกเชิงกรานที่มีความยาวในแนวหน้าหลังยาวที่สุด ศีรษะของทารกจะมีการหมุนเพื่อปรับสภาพให้เหมาะสมกับหนทางคลอด ผู้ทำคลอดจะสามารถตรวจพบว่ารอยต่อแสกกลางมีความยาวในแนวหน้าหลังเช่นกัน หลังจากนั้นจะเป็นการช่วยเหลือการคลอดในขั้นตอนการคลอดลำดับต่อไป โดยเริ่มตั้งแต่ extension จนกระทั่งถึงกลไก expulsion ค่ะ